แล้วนะ
เริ่มแล้ว
อ่ะแล้วมา
เอาวันนี้มาร้องเพลงเป็นยังไงบ้าง
โอ้ ตอนแรกก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่า
ตื่นเต้น
ไม่รู้โต
ร้องกับนักร้องอะ <chuckles>
คือไม่รู้ว่าโตมายังไง ร้อง Jingle Bell Rock ไม่ได้ครับ เรา สอง คนก็คือเพิ่งซ้อมมาแบบเริ่มจากเกือบ ศูนย์
อ่ะแล้วตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่ ก็ ก็นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
ทำ ทำไมเราร้องไม่ได้
นั่นน่ะสิเพิ่งเพิ่งเคยฟัง ใช่ แล้ว แล้วพอร้องกับนักร้องเขาก็จะมี In-ear กัน ใช่ไหม เราก็แบบเอาแล้ว น่าจะ in mouth เราเนี่ยแหละ <chuckles> ไปเรื่อยเลยไม่ต้องรู้เสียงตัวเองแล้วก็
นั่น
อันนี้เป็นการร้องกับวงออร์เคสตราใหญ่ๆครั้งแรกเลยไหมคะ
ร้องไป
โอ้ ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับ
เออตื่นเต้นไหมเพราะว่าวงใหญ่มาก
ใช่ ตื่นเต้นมากจริง
กลัวกลัวเขาทุบเอา
ๆ ครับ ใช่
กลัวเขาแบบว่า ไอ้น้องนี่ออกไป
ว้า <laughs> เอาฝาก
อ๋อ
ก็
พอใจไหมครับพอใจไหม
ก็ก็พอใจครับ ผ่านไปได้ด้วย
ผ่านไปได้ด้วยดี
ด้วยดีครับ
จ้ะมาเที่ยวกัน
ก็มาเที่ยวกันได้ครับ เห็นว่าเป็นต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียใช่ไหม นั่นแหละ ถ้าจำไม่ ถ้าจำไม่ผิดนะ
ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับผมก็มีแสงสีเสียง
ครับ
มีพี่ ๆ มาบรรเลงเพลง
ใช่
ฝากด้วยครับ <chuckles>
ก็ อยาก ถ้าเกิดแบบใครที่ยังไม่รู้จะไปไหนนะครับ ในช่วงนี้ก็มาได้ครับ เพราะว่ามันบรรยากาศก็ ก็ดี แล้วก็มีดนตรีด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีอาหารให้กินด้วย ถ้าเกิดจะชวนเพื่อนมามันก็น่าจะสนุกมาก
ครับ
อ่ะขออนุญาตถามที่ล่าสุดที่ค่ายออกมาประกาศเออได้เห็นอะไรหรือยังคะ
อ๋อ
จะมีการดำเนินคดี
โอ้ ใช่ เพราะผม ผมเพิ่ง พ เรา เราเพิ่งเห็นกันแบบ
อืม
ตอนแรก ม เมื่อคืนเราอยู่ด้วยกัน แล้วก็พี่เขาก็โทรมาบอกว่า เออ จะมี เราจะต้องจ้างทนาย หรือว่ามาทำเรื่องอะไร แต่ว่าเรื่องอะไรเราก็ไม่รู้ ตอนแรกเรา เราไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ก็เหมือนจะมีคนมา
คุกคามนิดๆ
ใช่ ๆ
หน่อย ๆ
ใช่ครับ ก็เลยปล่อยให้เป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่เขาจัดการดีกว่า
คือเขามาคุกคามทางสื่อเรา
อันเนี้ย
คือคืออันนี้ผมไม่รู้ ผมเพิ่งรู้เมื่อเช้าแบบระหว่างเดินทางมาเนี่ย ก็เพิ่งเห็นว่า อ๋อ ฮะ เขาว่าเราทำไมวะ <chuckles> ก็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 แค่นั้นเอง
เอาแปลว่าก่อนหน้านี้เราไม่
ใช่เราเราไม่
คือคือ
ไม่เห็น
เออ
คือผมไม่ได้
ไม่รู้เลยครับ
ไม่ได้เสพอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แบบไม่รู้ ถ้ารู้ส่วนมากมันจะเป็นแบบเอาเป็นการวิจารณ์การทำงานเรา อะไรเงี้ย
ใช่
เออเออเออ
แบบวิเคราะห์มาว่า เออ เราผิดตรงไหน แล้วก็มาปรับปรุง แต่ถ้าเกิด
เออ
อ่า ออกไปทางคุกคามแบบนี้เราก็เพิ่งรู้ ผมเพิ่งรู้เมื่อเช้า
ตอนที่เราเห็นข้อความที่เขาคุกคามเราอะรู้สึกไง
ใช่
คือ
เออ
จริง ๆ ผมยังไม่เห็นเลยครับตอนนี้ ใช่ ๆ เพราะว่าพี่อาจจะแบบไม่ได้อยากให้ดูแต่ว่าให้
อืม
ให้เขาไปแบบตัดสินเอาว่า เราก็ ส สามารถทำเต็มที่ในด้านกฎหมายที่เราทำได้ครับ แต่ว่าเรื่องข้อความ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ยัง ผมยังไม่เห็นเลยครับ
อ่ะอย่างหยิบเมื่อกี้
อย่างก่อนดำเนินคดีเขาได้ผู้จัดการเราได้มาปรึกษาเราได้มาคุยกับเราก่อนว่า
ใช่ครับ มา มาเขาบอกว่า เขา เขาพูดเลยว่า คือ คือเดี๋ยวพี่จะจ้างทนายนะ
อืม
มาทำเรื่องนี้ เพราะว่ามีคนคุกคามพวกเรา อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ผมก็เลยบอกว่า ถ้าพี่คิดไง ให้ ให้พี่ทำเลย ให้พี่วิเคราะห์เอาเลย
ก็มันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะเนาะ ผมว่าใช่
ใช่ครับ
คือแต่เขาไม่เคยมาคุกคามถึงขั้นส่งเนื้อถึงตัวหรือแบบ
ไดเรกหรือว่าอะไรอย่างงี้
หรือไม่มีแค่ในโซเชียล
ไม่รู้สิ เพราะว่าคือส่งไหมผมไม่รู้ เพราะว่าปกติก็มีคนส่งมาเรื่อย ๆแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยเราก็ไล่ดูเท่าที่เราทำได้ อะไรเงี้ย แต่ว่าผม
อ่า
เอาเป็นว่าผมยังไม่เจอเขา ก็น่าจะยังไม่มีก่อนแล้วกัน ใช่
อืม เขาบอกเขาบอกไหมคะว่าหลังจากนี้จะดำเนินคดียังไงอะไรยังไงจัดการยังไงต่อไปอ่ะ
เรา
อันนี้ไม่
ก็ผมว่าปล่อยไปทางผู้ใหญ่เขา
อืม
ใช่ๆอันนี้
จัดการทั้งหมดเลย
คือเขายังไม่ได้มามา
ยังไม่
ใช่
แจ้งในรายละเอียดว่า
ยังเลยครับ
เพราะว่า ใช่ เพราะว่า ผมว่าเราเวลารู้อะไรพวกนี้มันก็จะยิ่งเครียดในการทำงานอะไรเงี้ยทำงานก็เอาให้พ้นไปวันๆก่อนอะไรเงี้ย แบบว่า
เอ็นดู
แบบไอ้ไอ้ไอ้พวกเรื่อง
ใช่ โอ้โห
ไอ้พวกเรื่องแบบนี้ก็ให้ผู้ใหญ่เขาจัดการ
ให้ผ่านไหมล่ะ
อา วันเนี้ยอย่าง
ใช่
Jingle Bell Rock อะ
ใช่จริงๆผมให้พ้นไปวันจริงผมว่า
ตั้งแต่เช้าครับคือ เราท่องตั้งแต่
แล้วคือตอน run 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 through กับพวกนักร้องผมร้องผิดด้วยแบบเอาแล้วแย่แล้ว
เมื่อกี้ลองผิดปะ
แบบ
อ้าวไม่บอก
ไม่อีอ่ะ
เห็นไหมเมื่อกี้รู้สึกเหมือนจะผิดไหม
ไม่บอก
ไม่แน่ใจ
ไม่ผิดอาใช่
ไม่มีอ่ะแสดงว่าไม่ผิด
ๆ ไม่ผิด ถ้าเกิดไม่ ไม่รู้ก็คือไม่
แปลว่าในในส่วนของตรงเนี้ยคือเราให้ผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินใจ
มัน
<laughs> ใช่ครับใช่
ในในส่วนของพวกเราเองมันรู้สึกยังไงที่คนที่เขาอาจมาคุกคามเราอาจจะชอบเราก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
คือเขา crazy เรา
หมาย
เขาอาจจะแบบ
มาก
เขาอาจจะคลั่งเราไงเคซี่แบบชอบอ่ะ
เออเออคลั่งเรามากๆแล้วแต่ว่าจะต้องมีเรื่องกับเขาจริง
อ๋อเป็นรูปแบบใหม่ใช่ไหม เผื่อเผื่อได้อ๋อเผื่อ
ๆยังไงลูก
เขาด่าเพราะเขารัก
เผื่อจะได้จดจำหรือเปล่า
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
อ๋อเฮ้ยอ่ะก็อาจจะเป็นไหมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เลย
จดจำไหมล่ะ
แต่ว่าถ้าเกิด
แต่ก็
ถ้าเกิดมาด่าเพราะว่าเกลียดเรา ผมว่ามัน มันไม่ได้อะไร ถ้าเกิดเราไปให้ความสนใจ ก็ ก็อยากจะบอกทุกคนว่า ปล่อยผ่านได้ เพราะว่าถ้าเกิดไปให้ค่ามากเกินไป มันจะกลายเป็นสิ่งสำคัญ แล้ว
อืม
แล้วเราจะเชื่อว่าในสังคมมัน มันทำอย่างเงี้ย แล้วมันอาจจะถูก
อ่า
ต้องทำให้เขาเชื่อว่าสิ่งแบบเนี้ยไม่ควร
อืม
ควร การคุกคามคนอื่น แต่ว่าการวิจารณ์ อะไรอย่างเงี้ย สามารถทำได้
อืม
อืมคือแปลว่าคือในส่วนของเราอ่ะเราให้วิพากษ์วิจารณ์เราได้แต่แค่ถ้าไม่ต้องไม่ถึงขั้นที่รุนแรงมากถึงขนาดที่
ครับแต่ว่า
จะมา
ก็คือถ้าเป็นคำด่า อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ ไม่ ไม่สนใจ ใช่
วิจารณ์อะชอบนะเพราะว่ามันได้เห็นว่าแบบเขาวิเคราะห์อะไรยังไงอย่างเงี้ยมันได้แบบปรับตัวถูกแต่ ถ้าถ้าวิจารณ์ไปทางด่าก็เอ๊ะ
อา ถ้า ถ้าด่าเราก็
ก็ก็ตีความไม่ออกว่าด่าแล้วมันจะสื่ออะไรไงใช่ไหม
จ้ะทั้งสองคนรับมือยังไงกับเรื่องพวกนี้เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เนาะมันอาจจะมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกครับ ยัง ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ใช่
เออเออ
จริง ๆ จริงๆแล้ว
ไม่ใช่ทำมือคือเราไม่รู้
ไม่
ยัง ยังไม่รู้เลยครับ
เออ
ๆณวันนี้เรามีภูมิคุ้มกันยังไม่ต้องเข้าวัดแล้วเนอะหรือว่ายังไง
ใช่ก็อ่ะก็มีก็ภูมิกันในระดับหนึ่ง
ใส่พระเหรอ
ใช่ เรเริ่มแล้วครับ
นะใช่แล้วก็แบบที่ผ่านๆมาก็ได้เป็นบทเรียนต่างๆก็ได้รู้นะ
ก็
มันก็ชินขึ้นแหละถ้าว่าตรง
เหมือน เก็บเวล
เก็บ
ประมาณนั้น
คือคือคือตอนนี้คือมองผ่านเหรอหรือว่าใช้วิธีอะไรอ่ะ
ฟาร์ม
ๆคือ อ่าถ้าเป็นเรื่องเนี้ย
อืม
คือพอผมได้รู้แล้วก็เลยแบบว่าแต่ก็ยังไม่ได้คิดเพราะว่าเรามาทำงานไงเพราะว่าเพิ่งดูเมื่อเช้าใช่แต่ก็มา
จ้ะ
คิดคิดดูแล้วแบบเท่าที่อ่านคำคำที่เขาพิมพ์มามันก็ก็ดูจะไม่ออกไปทางไม่ชอบมากกว่า
อืมอืม
ใช่ไหมไม่ได้แบบวิเคราะห์ว่าเราผิดตรงไหน
อืม
อืม
คือมาถึงกับใส่ใส่ใส่เลยก็ เออมันก็ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรกับเราได้อะก็ปล่อยเขาไป